นะคะ
ครับแล้วก็สำหรับสุภาพสตรีด้านบนเวทีนะที่เดินท่านเดียวโอ้โหเด่นเด่นเลยนะพี่ยุ้ย
ค่ะ
คุณมินประพัฒน์จิระเดชธนวัฒน์นะครับผม คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอจอมพระนะครับมาในชุดผ้าไหมทอมืองานโบราณสีเม็ดมะขามลายดาวล้อมเดือนครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะคะลายดาวล้อมเดือนนะคะงดงามจริงๆค่ะ ลำดับต่อไปนะคะคุณอภัสนันท์เจริญสิริวิชยกุลค่ะคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านดอนจำปานะคะมาด้วยชุดผ้าไหมมัดหมี่ลายประยุกต์นุ่งผ้าไหมลายพญานาคค่ะโอ้ลายพญานาค
มาพร้อมกับคุณจำปีจินดาศรีนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนจำปานะครับมาพร้อมกับผ้าไหมลายโฮ
ค่ะ ค่ะ
สีม่วงนะฮะสีเปลือกมังคุดใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหสวยสวยสวย
ค่ะเราจะเห็นจากจอนะคะมอนิเตอร์ที่เขาโฟกัสที่ผ้าไหมโอ้โหงดงามจริงๆเลย
นะฮะ ลายพญานาค แล้วก็ลายโฮ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ